เราถามตัวเองทุกวันทุกนาทีที่ตื่นว่าทำอยังไงให้สิทธิที่เราเฉพาะทางไปไกลได้มากกว่านี้คุณตาคะพาผมบินหน่อยครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเรารวบรวมข้อมูลการรักษาโรคกระดูกสันหลังและคอมากมาย ฟังทุกความรู้สึกรับรู้ทุกความเจ็บปวดของคุณและตั้งคำถามกับตัวเองอีกมากมายว่าเราจะรักษาโรคกระดูกให้คุณมากกว่าที่ทำอยู่ได้แค่ไหนจะทำให้คุณปลอดภัยยิ่งกว่านี้พักฟืนได้สั้นกว่านี้ ด้วยเทคโนโลยีอะไรผ่าตัดสองกล้องให้แผลเล็กลงกว่าที่เคยทำได้อีกไหม,มพัฒนาคุณภาพให้ดีกว่าเดิมรูปแบบไหนด้วยความรักความทุ่มเทที่แม้จะเหนื่อยแค่ไหนถูกมองว่าทำขนาดนี้ไปเพื่ออะไรแต่เราก็ไม่เคยหยุด เพราะเป้าหมายของเราอาจไม่ใช่ชื่อเสียงรางวัลหรือความสำเร็จที่ยิ่งยหญแต่คือคุณค่าที่ชีวิตนี้ได้ทำให้รอยยิ้มของคุณต,าตา่า่กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้ง เพียงแค่เห็นเธอยิ้มแค่เพียงได้เห็นเธอนั้นมีความสุขฉันก็พอใจใ้อไดกัคุณค่าที่มีความหมายให้เรามุ่งมัน่นใส่ใจและพัฒนาทุกเวลาอย่างต่อเน,นื่อเพื่อให้ได้เห็นคุณมี24ชั่วโมงแห่งความสุข แบบเดียวกับผู้ที่มารักษากับเรามีได้ก็คือความสำเร็จของเราแล้วโรงพยาบาลเอสเฉพาะทางด้านกระดูกสันหลังและข้อ Bring Back Quality Time ขึนช่วงเวลาแห่งความสุขให้ชีวิตคุณดูแลคุณได้ทุ่มเททุกนาทีปวดหลังปวดข้อโทรเลย020340808